มีคนอ็นอกซ์มาถามครูยเยอะมากเรื่องของหนึ่งการกลับสามีว่าเขากลับไม่ได้เพราะหนึ่งสามีไม่ทําอะไรเลยกินเหล้าคบเพื่อนฝูงเ,เที่ยวเตะติดผู้หญิงอีกอันหนึ่งก็สามีแบบดุมากชอบดา่าชอบบน่นวอยวายด่าว่ามึงไร้สาระพวกมึง,มงบ้าประสาทกันหมดแล้วอย่างนี้เลยนะทุกคนมนุษย์เราเกิดมาไม่มีวันเหมือนกันคุณจะอยากได้สามีแบบใครคุณไม่มีวันได้หรอกเพราะบุญกรรมที่เราทํามาสิ่งที่มาอยู่กับเราไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา ทุกอย่างทุกคนมาจากบุญจากเวรจากกรรมที่เราแต่งทํามาตั้งแต่ทุกภพทุกชาติการกราบสามีใครที่ไม่มีสามีฟังไว้นะคะคุณก็กราบพ่อกราบแม่เพราะพ่อแม่เราต้องกราบอันหนึ่งอยู่แล้วนะเวลากราบทุกคนบางคนนึกภาพไม่ออกกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะเวลาเราจะนอนกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลังจากนั้นก็บิดามารดาครูบาอาจารย์สามีนะคะแล้วก็กราบธุรกิจที่เราทําสินค้าที่เรามีแล้วก็กราบสรรพสิ่งคนสัตว์สิ่งของที่มีพระคุณกับเรานี่คือกราบที่คูกราบไม่เคยหยุดกราบ กับชานุปกากับสินค้ากับบริษัทครูคุณมีสามบริษัทนะคะครูก็กราบทุกบริษัทเลยนะคะทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าการกราบสามีบางคนบางคนบอกครูว่ากราบแล้วสามีทีกราบแล้วสามีดาการที่คุณกราบเขาถ้าเกิดว่ามันเกิดช่องว่างกันมากกราบไม่ได้คุณไปกราบที่หมอแล้วลึกถึงหน้าเขาหลายคนสงสัยครูช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่ากราบหัวนี่กราบทำไมไม่กราบได้ไหมมันเป็นน้องหนูอีกแล้วมันก็แย่มากมันทําพฤติกรรมที่แย่สุดๆคือกราบไม่ลงอ่ะครูกราบไม่ลงอย่างเงี้ยค่ะถึงข เรากราบเขาที่ตรงไหนเออนะคะสำหรับคนใหม่ด้วยนะจะได้หายแอนตี้นะคะกราบแรกทุกคนกราบแรกคือกราบขอบคุณมีเรื่องให้ขอบคุณด้วยหรอทุกคนฟังคุยดีเราขอบคุณเขาเรื่องอะไรเขาอาจจะมีลูกให้เราเราอาจจะมีลูกด้วยกันเราจึงต้องขอบคุณเขาที่ให้สิ่งพิเศษกับเราสองเรากราบความดีมนุษย์เราอยู่ด้วยกันไม่มีความดีเลยเป็นไปไม่ได้ทุกคนงั้นแสดงว่าคุณตกนรกทั้งเป็นแล้วตั้งแต่เริ่มแรกมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะหรือนะคะคุณกราบที่เขาอ่ะ อย่างน้อยๆคุณไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายคุณไม่ต้องโสดคุณก็ยังมีคู่ชีวิตที่เออยังพอได้พูดคุยกันบ้างให้คุณหายเครียดหรืออะไรมันต้องมีบ้างแหละทุกคนที่เราต้องขอบคุณเขาไม่ได้ง่ายเลยนะทุกคนแต่ถ้าทาแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนเหมือนกับคุณได้ขึ้นสวรรค์เลยนะคะเพราะเขาจะเปลี่ยนอัตโนมัติไม่ต้องไปคาดหวังนะเดี๋ยวเปลี่ยนเองหลังจากที่กราบครั้งแรกเรากราบขอบคุณกราบครั้งที่สองคืออะไรกราบขอโทษทุกคนกราบขอโทษไม่รู้หรอกเราอาจจะคิดไม่ดีกับเขาเนี่ยหรรรือออะะไก็ตาามที่่เคิด ที่เราคิดไม่ดีหรือว่าไม่ออกไปรถจนจ้าหรืออะไรแบบนี้บางทีมันโมโหไงมันมีสาดแช่งมันมีนู่นนี่นั่นแหละค่ะกราบขอโทษให้หมดอย่าได้มีติดในใจกราบขอโทษเลยทุกคนกราบขอโทษเขาเลยนะคะที่เราทั้งตั้งใจนี่ตั้งใจเจตนาไม่เจตนารู้เท่าถึงการรู้เท่าไม่ถึงการที่ไปสาดแช่งหรือไปว่าเขาที่ไปโมโหเขาทั้งอะไรอย่างนี้ค่ะกราบขอโทษอันที่สองเพราะอันที่สามกราบอาโหสิกรรมอันนี้สําคัญมากทุกคนฟังนะอันนี้สําคัญที่สุดกราบที่สามสำคัญที่สุดเพราะอะไรการอหโหสิกรรมจะเป็นการตัดรอนบุญกรรมชาตินี้เลย นะคะอโหสิกรรมซึ่งกันและกันต้องกราบค่ะทุกคนพอเราขออโหสิกรรมปุ๊บทุกคนขอบคุณขอโทษอโหสิกรรมตรงอโหสิกรรมนี่สําคัญมากคุณฟังนะเมือ่อเมื่อคุณอขออโหสิกรรมเขาตลอดเวลาอโหสิกรรมซึ่งกันและกันอย่าอย่าลืมพูดคำนี้นะขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทุกคนที่ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันเมื่อไหร่เมื่อเวลา เวรกรรมมันหมดอ่ะทุกคนสามีคุณจะเปลี่ยนเป็นเทพบุุรเลยจากไม่เคยให้เงินจากดูถูกคุณเขาจะมายกย่องคุณจากไม่เคยให้เงินเขาจะให้เงินคุณจากคนที่แบบสูบบุรีกินเหล้าจาัดๆก,ก็กลายเป็นเริ่มลดลงเริ่มลดลงเริ่มลดลงเพื่อครอบครัวจากที่ไปเที่ยวผู้หญิงก็จะเบื่อผู้หญิงไปเลยจากที่แบบเฮ้ยผู้จากับคุณนี้ดีเขาจะเริ่มเปลี่ยนคําพูดอัตโนมัติคุณไม่ต้องเชื่อครูนะคะทุกคนที่ครูพูดได้เพราะมันคือประสบการณ์ตรงๆในชีวิตของครูเอง นะคะคแล้วครูก็ไม่ได้ได้วิชานี้มาจากการนั่งยานหรือมีฌานแต่ครูได้มาจากครูบาอาจารย์แล้วครูมาทําทุกคนใครที่ยังมีอีโก้อ,อยู่กาบสามีไม่ได้ทุกค้าแยกกันอยู่กับสามีสามีอยู่ต่างประเทศหรือสามีอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยกราบหมอนค่ะแล้วเวลากราบให้นึกถึงหน้าเขาและลึกถึงเขานะคะกราบขอโทษเอกราบขอบคุณขอโทษกราบโอโหสิกรรมแล้วนึกถึงหน้าเขาเราส่งบุญให้เขาแบบนี้เรื่อยๆหน้าที่การงานธุรกิจเขาจะฟุ่งเฟืองฟู